เออ เออ
<laughs> อุ้ยท่านท่านท่าน
เฮ้ย
ขอโทษท่านทั้งสองคนด้วยนะถ้าข้านั้นทำอะไรผิดไป
น่าจะผิดแล้วหนึ่ง อืม
โอ้แพงเหลือเกินข้ามีตังห้าพันซื้ออะไรแดกไม่ได้เลย
<chuckles> ผมเรื่องนะท่านเซบาสเตียน
สิบชิ้นสองพันห้า
โอ้โห
ท่านสลักอะไรนะทั้งสองคน
อืมข้ายังไม่รู้เลยว่ามันไปยังไง
เฮ้ยว่า เจ้าชื่อเรียกอะไรทำไมแต่งตัวเหมือนข้าเลย
ข้ามีนามว่าแทมินท่านล่ะ ท่านชื่ออะไร
ข้าชื่อเซบาสเตียนกิฟสันนะแทมินชื่อเจ้าช่างเป็นคนเอเชียอะไรเยี่ยงนี้
ชื่อท่านโหลมากเลยนะ
โหล
โอ้โห
แม่นางเพยเพยอะไรคือโหลงั้นหรือแม่นางโหลคืออะไร โหลที่ใส่อะไรหรือเปล่า
หมายถึงว่าเดินไปทางไหนก็ได้ยินแต่ชื่อเนี้ย
ต่อยต่อยต่อย
โอ้
เฮ้ย
ต่อยต่อยแม่งเลยต่อยแม่งเลยเหี้ยอะไร
เฮ้ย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 
โหล
เฮ้ย
โหลอะโหลโหลไอ้สัสโหล
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โหล โหลโอ้ย ไอ้เหี้ยแม่นางเพยเพยไม่ได้ยินสุภาพบุรุษผู้นี้ด่าข้างั้นหรือแม่นางลำเพยเฮ้ยแม่นางอะไรนะ
เฮ้ย
เพยเพยน่ะ
เพยเพย
ค่อยๆคุยกันนะหน้าเขาช้ำหมดแล้วนะ
ถูก
ถูกไอ้สัตว์ถูกเหรอถูกถูก
เอ้าเอ้า
ถูกอ่ะโอ้ยเฮ้ยโอ้ยแม่งสวนโอ้ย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 แม่นางดูสิข้าโดนอย่างผู้เดียวเลยนะแม่นาง
โอ้ใจเย็นนะท่านต่อยเขานะ
ใจเย็นดิท่านเซบาสเตียน ท่านใจร้อนอะไรมาเนี่ย
ใจเย็น ก็ข้านั้นเป็นราชวงศ์อังกฤษจากจากเจ้าหญิงมาน่ะแล้วข้าแล้วเจ้าพูดกับข้าเยี่ยงนี้ได้อย่างไรเจ้าแท้มิน
โอ ย ข้าไม่รู้หรอกว่าท่านมาจากไหนอ่ะใครจะไปรู้ว่าข้าก็เพิ่งรู้จักท่านเมื่อกี้
รู้จักไอ้สัตว์รู้จักรู้จักรู้จักรู้รู้เหรอรู้เหรอมึงรู้เหรอสวนสวนไหนสัตว์มี
เอ้า ท่านเซบา
ไม่สุภาพบุรุษนี้ควรขอโทษข้านะแม่นางเพ่ยเพ่ยเจ้าควรขอโทษข้านะที่เจ้าน่ะเอ่ยนามว่าคือชื่อข้าโหลน่ะนะคุณแทมินเจ้าพูดขอโทษข้าสิ
ตี
โทษทีนะเดี๋ยวข้าจะไปตัดผมก่อนอ่ะ
เอ้ย <laughs> เจ้าพูดขอโทษข้าก่อนสิ
ข้าพูดไม่ถนัดอ่ะ
ไม่ถนัดไอ้สัตว์ไม่ถนัดไม่ถนัดถนัดหรือยังนะท่าน
เอ้า
ยังเลยอ่ะท่าน
ท่านน่วมแล้วนะอุ้ยอุ้ยแม่นางลำเพยอืม อืมอืมอืม
เอ้าเขาตายแล้วเหรอ
ข้าบอกจ้ะ
โอ้เขาสลบไปเลยนะ
ก็สุภาพบุรุษพูด ก็สุภาพบุรุษผู้นี้วาจาพิกลพิการน่ะนะแม่นางเพ่ยเพ่ย
ท่านฆ่าคนนะ ท่านฆ่าคน
ข้าไม่ได้ฆ่าคน <laughs> เดี๋ยวสุภาพบุรุษผู้นี้ก็ฟื้นแล้วน่ะนะข้าแค่เพียงอยากได้ยินคำขอโทษเท่านั้นแหละไอสัตว์ นักเลงอ่ะไอสัตว์ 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 เจ้าเป็นอย่างไรมั่งนะสหายข้า
เออเออ
อ๋อหายไปแล้วนะ
<laughs> โลเพมึงแม่งไม่มีเลยวะ
ทำไมข้ารู้สึกเจ็บ
ไม่สหายข้า ข้าได้รู้แล้วว่ามิตรภาพของข้าเพิ่งเริ่มขึ้นแล้วน่ะสหายแทมินเฮ้ยสหายแทมิน
ๆว่าไง
ว่าไง สหายแทมินพูดห้วนๆกับข้าเยี่ยงนี้ได้อย่างไร
ข้าหล่อไหมผมตรงนี้หล่อไหมหล่อยัง
<laughs> อ้าวสวัสดีมิตรสหายข้า
เอ้ยสวัสดี
ช่างเป็นเช้าที่มีกลิ่นบรรยากาศที่ดีและมาเจอสหายอย่างเจ้าข้านั้น ไอ้เฮียนี่สายหน้าไอ้สัตว์เดี๋ยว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 นี่เจ้าฟังข้าอยู่หรือไม่
เออว่าไงฟังอยู่
เจ้าสะดวกคุยกับข้าหรือไม่เนี่ยถ้าเจ้าไม่สะดวกข้าจะไม่คุยกับเจ้านะ
สะดวกคุยสะดวกคุย
นอนก่อนแม่ไอ้เฮีย
เออ เดี๋ยวข้าว่าง
นอนก่อนเถอะไอ้เฮียมึงอะโอเคแล้วไว้เจอกัน <laughs> นี่สหายแทมินเจ้ายังไม่เสร็จอีกงั้นหรือ
ยังเลยอ่ะอ๋อ
เจ้า
แล้วข้ามีหนวดติดมาได้ไง
เจ้าข้าว่านี่ก็ดูดีนะ
ข้าว่า
<laughs>
ข้าว่ามันไม่ใช่เท่าไหร่อ่ะถ้าต้องเอาหนวดออกไงอ่ะ
แทมิน แทมินเจ้าไว้หนวดอย่างนี้เลยหรือ
안녕하세요 당신은 이름이 뭐요?
เจ้ามีม้าแล้วหรือไม่สหายข้า
มีมาแล้ว
ไหนล่ะ
แล้วข้าต้องเรียกไงนะ
เจ้าทำสิ
ข้าทำไม่เป็นท่านรีบบอกเลยว่าเรียกไงข้าทำไม่เป็นอ่ะ ทำไงอ่ะ
<laughs> รอก่อนท่าน
ข้าซื้อมาแล้ว
ก็นั่นแหละ
ข้าบอกท่านไปแล้ว
แล้วท่านไม่มีหรือไงท่านลองถามท่านลองถามชายผู้นี้สิ
ข้าเรียกไม่เป็น ม้าข้านะข้าเรียกไม่เป็น
<laughs> ท่านลองถามชายผู้นี้สิ
ข้าอยากทราบว่าม้านี่ มันเรียกกันยังไงอะ
เอามือเป็นรูปตัวเฮดอะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากท่าน
ไหนท่านเรียกสิ เฮ้ย ท่านเรียกเป็นแล้วนี่นา
นี่ข้าเรียกไปสองรอบแล้วม้าข้าไม่มาอาจจะลองอีกรอบนะท่านนะ โอ้โห
อ่าถ้าลองไปคุยกับคนเนี้ยแล้วก็
ม้าข้าอยู่ไหนนะ
<laughs> โอ้ยรับเสียงรับเยี่ยแหละ
นั่นแน่ม้าข้ายังไม่มาม้าข้ายังไม่มา อืมเริ่มเริ่มไม่ใช่แล้วนะเซบาสเตียน อืม อืม
ท่านอย่าหลุดขำสิ
ท่านต้องเซตว่าม้านั้นน่ะเป็นของท่านหลักม้าหลักของท่านน่ะ
อ๋อ
อ่า
อย่างงี้นี่เอง
เจ้าคนโง่เขลาอย่างท่านน่ะอาจจะยากนิดนึงน่ะ
ท่านเซบาสเตียน ท่านอาจจะใช้คำพูดแรงไปหน่อย
อืม ข้าขอโทษ
ข้าขอให้ท่านถอนคำพูดด้วยนะ
<laughs> ถ้าขอถอนคำพูด
อือ ขอบคุณมากท่านเซบาสเตียน ว่าแต่เมืองสตรอเบอรี่มันไปทางไหนอะ
ท่านก็ดูในแมปสิ
ท่านเซบาสเตียน ข้าดูไม่เป็น
ข้าทำมือเป็นรูปตัว เอ็ม ท่านทำมือเป็นรูปตัว เอ็ม น่ะ
ข้าไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ท่านเลื่อนขึ้นไปข้างบนสิ ว่าเยี่ยงไรหรือท่าน
ท่านเอาม้าไหม
ได้สิเป็นเกียรติอย่างมากที่ท่านให้
แต่แต่ว่าแต่ว่าข้าไม่รู้วิธีเอาให้อ่ะ
อ่ะฮะ
อ้าว ท่าน ข้ายินดีรับไว้มากเลยนะ
ก็ ไม่แต่
ถึงแม้จะเกรงใจนิดหน่อยแต่ว่าถ้าท่านยินดีให้
ต้องไปถามต้องไปถาม ข้าไม่รู้นะว่าเอาให้ยังไงนะ
งั้นเดี๋ยวข้าขอ เอ่อ รับไว้แล้วกันนะท่าน เอาเป็นว่า
ก็ก็ท่านผู้นี้เขาไม่รู้นะว่าเอายังไง
อ๋อ แต่ข้าไปเอาม้าจากท่านก่อนก็ได้นะ
ท่านจะไปกันรีบก่อนเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วข้าไม่ได้รีบไปทางนั้น
ท่านดูไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เลยนะ
จริงๆข้าเป็นคนรักม้าน่ะ จริงๆแล้วท่านพ่อข้าเนี่ยเป็นทหารม้าว่าแต่
อ๋อ ท่านพ่อเจ้าชื่ออะไรงั้นเรื่องที่บอกเป็นอาหารม้าน่ะ
เจ้าไม่ต้องรู้หรอกนะ
เออก็ใช่ข้าพ่อข้าก็เป็นอาหารม้าเก่าเหมือนกันน่ะ
พ่อข้าชื่อนิลาไหลน่ะ
นิลาไหลงั้นเหรอ <laughs>
ท่านใจเย็นกับมันหน่อย เซบาสเตียนใจเย็นกับมันหน่อยสิ
ข้ากด ข้ากดขึ้นยังไงล่ะท่าน
หือ
อุ๊ย
โอ้ย ท่านใจเย็นกับมันหน่อยสิ
<laughs> สวัสดีมิตรสหายของข้า มิตรสหายข้าอยู่หรือไม่
มิตรสหาย
ใช่แล้ว อุ้ยท่านท่านท่าน
เฮ้ยเฮ้ยหยุด
โอ้ท่านท่านข้าข้าขอโทษอ่ะท่าน ใช่แล้วข้าขอโทษท่านทั้งสองคนด้วยนะถ้าข้านั้นทำอะไรผิดไปนะท่าน
อืมน่าจะผิดแล้วเมื่อกี้น่าจะผิดแล้วหนึ่ง อืม
อ้อข้ามีมิตรสหายอีกคนหนึ่งมาท่านรออยู่นี่ก่อนนะ ท่านพี่นี่
ก็ล็อกกันเลย
ท่านแทมิน
ว่าไง
ข้าข้า มานี่ก่อนท่านมานี่ก่อนท่านท่านมานี่ก่อนท่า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 น
ว่าไงว่าไง
ท่าน
ว่า
ข้า
ไง
ข้าเผลอไปล็อกชายผู้นั้นท่าน
ว่าไงเซบาสเตียน หือ ล็อก ล็อกใครนะท่าน
ล็อกคอนะท่านล็อกคอ
ท่านนะ นะ คนไหนนะท่าน
คนข้างหลังท่านแบบถือปืนเต็มเลยนะท่านข้าเลยอุ้ย
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย ท่านเอามาเอามาเอามา
ท่านไม่ต้องกลัวท่านไม่ต้องกลัว
โอเค
เอาเลยไหมท่านเอาเลยไหม
แล้ว หมวก หมวก หมวกที่หล่นนั่น หมวกใบนั้นที่ ที่หล่นอยู่น่ะ
ใช่แล้วท่านฝีมือข้าเองเอาเลยไหมล่ะท่านเอาเลยไหมล่ะ
ข้าว่า ข้าว่าท่าน ข้าว่า ข้าว่าท่านรีบไปขอโทษเขาดีกว่า
ข้าไม่ขอโทษข้าว่าจะวัดเดียวหนึ่งหนึ่งนะท่าน
อืม อย่าทำงั้นเลย เดี๋ยวเราจะอยู่ในเมืองนี้ลำบากท่าน
แต่ว่าแต่ว่าข้านั้นน่ะ บอกว่าเจ้าออกตัวแทนข้า
ไว้ก่อนเลยท่านท่านเดี๋ยวก่อนท่าน
เดี๋ยว
ฉันจะคุยเขากันสวัสดีทั้งคู่
เออสวัสดีครับท่าน
สวัสดีมิตรสหายของข้าเออไม่ใช่มิตรสหายสิท่านพี่สินะพอดีว่าเพื่อนข้ามาถามน่ะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่า
เออ ไม่มีอะ
กับสิ่งที่ข้าทำ
ข้าจริงๆแล้วข้าไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยนะจริง
<laughs> ที่ข้าได้ทำการกระทำนั้นออกไป
ๆอื ม
อืมโอเคโอเค
<laughs> เจ้าวางปืนก่อนดีกว่านะนะ
ไม่ได้ทำอะไรฉันฉันต้องถือปืนอยู่แล้ว
อ๋
ท่านบอกท่านพี่ต้องใช้
ท่านแสน
อ
ไม่ใช่หรือ
ท่านแสนบอกรอน้ำตก
จริงๆแล้ว
ไปเลยไปรอเลยฉันก็ไปเลยไม่ต้องรอฉันไป
อ้อเออ
อ่ะ
เลย
รบกวนเวลาท่านหน่อยนะนะพอดีว่าข้านั้นมาจากแดนไกลโอ้ย
อ่ะ โอ้ย โอ้ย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 
นี่แล้วนี่เรารู้จักกันเหรอ
ใช่แล้วท่านชื่ออัสมาเลาะใช่หรือไม่ท่าน
โคตรมั่วเลยพวกแกสองคนเนี่ยมั่วจริงๆเลยนะอืม
กูเธอไปน้ำตกนะ
พอดีว่าเพื่อนข้าบอกมานะว่าท่านชื่ออัสมาเลาะ
ไม่ใช่ข้ายังไม่ได้พูดเลยสักคำเลยท่านอย่าไปฟังมัน
อืม อืม
เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าท่าน
อืมเข้าเรื่องสิ
พี่ พอดีว่าข้านั้นมาจากแดนไกลข้าอยากจะรู้ว่า
อืม
อ๋อ
สิ่งแรกนั้นที่ข้าจะทำ
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เป็นเกษตรที่ข้าเลือก
อ๋อ
ข้าควรจะทำเยี่ยงอะไรหรือท่านพี่
อืม
เป็นชาวนาก็ไปปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกฝ้ายปลูกเลยสิ
นั้นเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องแล้วแต่ว่าเมล็ดนั้นข้าจะหาได้เยี่ยงไร
ท่าน คือจริงๆแล้ว ท่านเซบาสเตียนท่านเซบาสเตียนข้ารู้วิธีซื้อมาแล้วเอาเป็นว่าเอ่อพี่ชายข้าขอถามท่านหน่อยได้ไหม
อื ม เอางี้นะ ตั้งแต่ฉันอยู่มาที่เนี่ยประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยฉันไม่เคยทำงานเลยเพราะฉะนั้นฉันไม่รู้ฉันอิงแต่
อือ โอ้
แล้ว
คน
โอ้โหยท่านนั้นเป็นวีรบุรุษที่แท้จริงเลยสินะ
อืม
งั้นข้าขอตังค์จากท่านได้หรือไม่
ฉันเป็นเจ้าเมืองวาเลนไทน์ ไม่ได้มีแต่ลูกปืน
โอ้โหท่าน
อืมท่านท่าน
ใจเย็นก่อนท่าน
อืม
ท่าน
ท่านพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะท่าน
อืม
ข้าไม่ได้มากับ
แต่ไม่เป็นไรนะ
อืม
ข้าไม่มากับไอ้หมอนั่นนะท่าน
ท่านเพราะว่า ท่านนั้นเป็นคนดีข้ารู้จากรูปลักษณ์
อื ม
อือฮึ
ของท่านนั้นเป็นคนดีข้ารู้เลยแหละ
อืม อืม
เพื่อนข้านั้นเป็น
ข้าไม่ข้ายังไม่ได้พูดนะท่านท่านข้ายังไม่ได้พูด
วีรบุรุษ เช่นเดียวกัน
ท่านข้ายังไม่ได้พูดสักคำท่าน
อืม
<laughs>
ท่านเซบาสเตียนเอาเป็นว่า หยุดพูดไปเรื่อยดีกว่านะ
ได้
อืม
โอเคไหม
เลยนะมิตรสหายเทมิน
เอางี้นะอ่าถ้าจะแนะนำก็ลองไปดูที่สวนแถวฝั่งไอ อี เอ็ม อาร์ นะ
อี เอ็มอาร์
วาเลนไทน์อ่ะ ใช่ฝั่งนั้นจะคนเยอะเขาน่าจะให้ความแนะนำเรื่องเกษตรกรได้ดีกว่านะ
อืม
ใช่แถวนี้มันไม่ค่อยมีเกษตรกรหรอกใช่
ข้าอยากรู้ว่าชนเผ่านั้นน่ะอยู่ทางไหนและที่ห้ามขึ้นไปนะท่าน
ว่าปิติไง
ปอปิติ
อืม
โอ้ยข้าขอโทษท่าน
ท่าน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 ปล่อยปล่อยปล่อยท่านท่าน
โอ้ข้าขอโทษท่าน
ท่านปล่อยปล่อยก่อนท่านปล่อยปล่อยก่อน
ข้าจะหยิบหมวกเจ้าหลบก่อนสิ ไม่ทำไมข้าหยิบหมวกไม่ได้นะ
ท่านมันไม่ใช่หมวกเราท่านจะไปหยิบทำไมล่ะ
เฮ้ย ข้าไปด้วยนะท่าน
ม้าท่านล่ะ
ก็ถีบหน้าเจ้าไว้แล้วก็ไปเนี่ยไม่รู้นะท่าน
อืมนะป่ะท่าน
แต่ข้าชอบเวลาที่ข้านั้นได้อยู่หลังเจ้านะ
ท่าน เดี๋ยวข้าลงเดินก็ได้ท่าน
พูดวาจา ยอกหยอกเจ้านะ
อ๋อแล้วไปอุ้ยท่าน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 
เอ้ยไอ้ท่าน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  ท่าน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 
ท่านท่านท่านอุ้ยท่านท่านท่านอย่าสอกอย่าสอกท่านท่านจะขึ้นทำไมท่านขึ้นทำไม
ไม่ไม่เอาอย่างนี้ท่านไม่เอาอย่างนี้ท่าน
อือหือ
ท่าน
ท่าน เฮ้ยท่าน
ท่านท่านท่าน
อย่าเล่นดิท่าน ท่านขึ้นหน่อยท่าน
อ่า
อือฮะอือฮะ
เวลากลางคืนนี้นั้นข้านั้นนึกถึงแม่หญิงเก่าของข้าเพียงเหลือเกิน
เนี่ยม้าท่านถึงถึงแล้วถึงแล้วถึงม้าท่านแล้ว
แต่ข้าอยากอยู่หลังเจ้าอย่างนี้
ท่าน ท่านลงเนี่ยลงเลยท่าน
ข้าล้อเล่นนะท่าน
อ๋อโอเคท่านแล้วไปแล้วไป
อ๋อท่านข้ารู้แล้ว เราต้องไปวาเลนไทน์นะท่าน ท่าน ท่าน
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
วาเลนไทน์นะท่านต้องไปวาเลนไทน์
ไปสิรออะไรล่ะเออ
เฮ้ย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 คนทำร้ายกัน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 เด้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 ท่าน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 พวกท่านทำอะไรกัน พวกท่านใจเย็นๆกันก่อนสิ
หืม โอ้ข้าจีบกันภาษาชนเผ่านะ
พวกท่านใจเย็นกันก่อน
ท่านพี่
ข้ารู้สึกว่าการใช้กำลังนั้น
โอ้
มันไม่เอ
โอ้โอ้
โอ้ย้
ยใจเย็นนะท่านท่านท่าน
โอ้
ข้า
แม่หญิง
ข้าข้าจีบกันภาษาชนเผ่านะ
เฮ้ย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 ข้าไม่เกี่ยวท่านเออข้ามีเงินอยู่แปดร้อยข้าสามารถทำอะไรได้เพราะว่าข้าเพิ่งมาใหม่นะท่านพี่
อ๋อท่านท่านไปที่เงินแล้วท่านก็กดกิฟต์น่ะหนึ่งสองเก้าศูนย์น่ะแปดร้อยเหรียญน่ะ
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง
ไอ้ที่มาถ่ายเงินกูเฉย
มาท่านทำอะไรกับแม่หญิงน่ะ
อ้าว
ฮะเฮ้ย
เรียบร้อย
ทำไมแม่หญิงถึงเป็นเยี่ยงนี้ล่ะ
แต่ข้าชุบเองนะท่านข้าก็มีข้าเห็นม้าดีดน่ะ
อ๋อม้าข้าดื้อม้าข้าชื่อนิลาไหลน่ะ
โอ้นี่นี่นี่ลาทีบหรือเปล่าน่ะ
ใช่แล้วน่ะม้าตัวนี้มักพยศบ่อยน่ะม้านิลาของ
อือฮึ
โอ้
ข้าน่ะ
อ่าฮะ
น่าจะหาอ่า ม้าเพศผู้อยู่น่ะ
โอ้
โอ
ม้าข้า
้
ใช่แล้ว
โอ้ตัวเมียหรือ
ใช่แล้ว
อือฮึ
โอ
ม้าข้าน่ะ
้
โอ
ค่อนข้างที่จะ
้
เข้าฤดูแล้วน่ะท่าน
โอ
ใช่เลย
ทำไมเห็น
้ โอ้ม้าตัวนั้นสวยมากท่านเซบาสเตียน
ท่าน โอ้ สวยเหมือนม้าฟ้าใสเลย
ฮะ
<laughs> โอ้ม้าช่างสวยอะไรเยี่ยงนี้นะท่าน
น่าเกลียดอ่ะ
ม้าช่างสวยอะไรเยี่ยงนี้นะท่านหญิง
มาค่ามันน่าเกลียดนะคะไม่ค่อยชอบอ่ะ
ข้าว่าดูดีเลยนะเหมือนม้าของมิตรสหายข้าเลยชื่อฟ้าใสน่ะ
ไหนไหนไหนนี่เหรอฟ้าใส
แล้วมาท่านชื่ออะไรแล้วมาท่านชื่ออะไร
อืมไม่ใช่ข้า
ม้าข้าชื่อนิลาไหลน่ะท่าน
นี่อะไร
ท่านขำอะไร ม้าข้านั้นสวยที่สุดแล้วนะ
นั่นน่ะสิท่านขำอะไร
ไม่น่าใช่หมา
ม้าตัวนี้อยู่ใน ม้าอยู่ นี่ไงล่ะ ข้าบอกแล้วว่าม้านิลาของข้าน่ะ
โว
ดุเลยแห้ละ ถ้าเจ้า
โว
ว่าม้าของข้าน่ะนะนี่มิตรสหายของข้า
้
มิตรสหายของข้าแนะนำตัวให้แม่หญิงผู้นี้ฟังสิ
สวัสดีแม่หญิง
เออดีท่านชื่ออะไรเหรอ
ข้าชื่อแทมินน่ะ
จบแล้วเหรอ
แทมินอะไรบอกเข้าไปสิ
แทมินกิติยางกูลท่าน
เออจบแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
เทมินกิตยางกูลมิตรสหายของเซบาสเตียนกิฟสันนะท่าน โอ้วันนี้ท้องฟ้าช่างสดใสจริงนะ
ท่าน เออ โอ้โหท่านท่านเซบาสเตียนท่านคุยคุยคุยเรื่องสาระหน่อยได้ไหม
เหมือนฟ้าใสเลยนะท่าน
อืม
สวยเหลือเกินนะท่าน
ท่านแต่ก็ปล่อยให้ท้องฟ้าเป็นอย่างนั้นไปเถอะคือข้าจะถามพอดี
อ๋อ
มันต้อง
ว่าข้าเล็งอาชีพเกษตรแล้วก็ตกปลาไว้แต่ข้าไม่รู้ต้องเริ่มยังไงอะ
อ๋อ จำจำจำ
อุ้ยท่านคิดถูกแล้วท่านคิดถูกแล้วเกษตรน่ะ
จำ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 ท่านทำเลขนกกันมาหรือยังกับบัตรประชาชน
เรียกว่าอย่างไรนะท่าน เมื่อกี้ท่านพูดว่าเรียกอะไรนะ
ทำเลขนกกับบัตรประชาชน
โอเค
เลขอะไร
หรือยัง
โอเคโอเค
นะท่าน
เลขนก
โอเค
เลขนก
โอเคโอเคเอาเป็นว่าเราเข้าใจกันแล้วว่ามันคือเลขอะไรนะ
เลขนกนะ
แล้วทีนี้มันมันทำยังไงนะ
เลขนกน่ะ
เลขอะไรนะท่านเลขอะไรนะท่าน
ท่านทำหรือยังอ่ะ
เลขนกนะ
<laughs>
ท่านเซบาสเตียนเขาว่าท่านก็น่าจะได้ยินปกตินะ
ท่านทำหรือยัง
ทำที่แบ็ควอเตอร์เลย
เออ ทำที่แบ็ควอเตอร์ท่านทำยังอ่ะ
โอ้โห
นะ
โอ้โห
ข้าข้าเพิ่งมาจากแบ็ควอเตอร์
ก็ต้องโหวตไปโหวตไปโหวต
ท่านไปทำก่อนสิ
lawman นั่นน่ะเพื่อแบบว่าเอากาชาผสมของน่ะ
คาชา
โอ้โหมันหลายขั้นตอนเหลือเกินท่านท่าน
อ่า
หลายขั้นตอนเหลือ
ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ไม่มันคือการแบบ
เกินนะ
เดี๋ยวข้าพาไป
ว่าเริ่มต้นที่แสนดีน่ะแล้วท่านก็ ท่านรู้ไหมว่าเลือกอาชีพมันก็อยู่เมืองแรกนะ
โอ้
อืม
เอ่อมิตรสหายของอนาคินของข้าน่ะบอกว่า เอ้ยไม่ใช่อนาคิน แทมินแทมินของข้าบอกว่า
อนาคินเลยน่ะ
안녕하세요.
อาสมิดา
อ่า
ไอ้ยังไม่สนุก
คาสิบิดา
저 는 태민입니다.
ไม่คุณ
โอ้
당신은 이름이 뭐요?
เฮ้ย
โอ้
แล้ววันนี้ข้าจะได้ทำเกษตรหรือไม่ล่ะท่านแทมินถ้าท่านพูด
นั่นน่ะสิท่านข้าขอโทษ
เรื่องไร้สาระเช่นนี้
ข้าขอโทษข้าขอโทษท่านเซบาสเตียนท่าน
แล้วแล้วแล้วข้าต้องซื้อข้าวซื้ออะไรที่ไหนนะข้าหิวข้าวนะ
ท่านอยู่
ท่านหิวข้าวเหรอ
อ๋อท่านหิวเหรอมามาเดี๋ยวข้าให้มา
โอ๊ยใต้เท้าข้าเจอท่านอีกแล้ว
ข้าเหมือน
ว่าไงเลย
ไอ้ใต้ ใต้เท้าเยี่ยงไรนี่
ข้าขอคารวะท่านใต้เท้า
ว่าแต่แม่หญิงพาข้าไปซื้อข้าวหน่อยสิ
ใต้เท้า
ตรงนี้เนี่ยกดกดตรงเนี้ย อ่าน่ะ
ตรงเนี้ยนะตรงไหนนะแม่หญิง ว่าแต่แม่หญิงมีนามว่าเยี่ยงไรหรือ
ถ้าเจสซี่นะ
เจสซี่ เจสซี่นะครับ
ท่านดูตรงหมวดหมู่อาหารนะท่าน
หมวดหมู่อาหาร
โอ้ย
อุ้ย โอ้ แพงเหลือเกินข้ามีตังค์ห้าพันซื้ออะไรแดกไม่ได้เลย
ท่านหมูเส้นพวกท่านมากเลย
ไอ้เหี้ยก็ข้าซื้ออะไรกินไม่ได้เลยมีแฮมเบอร์เกอร์ โอ้หกร้อย
ท่านเซบาสเตียน
ข้ากินโอสเต็กย่างเกลือข้าว่าสเต็กย่างเกลือเนี่ยนะ
ท่านต้องให้เกียรติแม่หญิงท่านนี้ด้วยนะท่านกรุณาใช้คำพูดให้มันเหมาะสมด้วยนะ
เดี๋ยวข้าให้เนื้อสัตว์ท่านนะ
สิบชิ้นสองพันห้า
ท่านเซบาสเตียน โอ้โห
ท่านสลักอะไรนะทั้งสองคนนะ
แล้วน้ำน้ำน้ำนมข้าว
ท่านเซบาสเตียนเขาถามว่าท่านสลักอะไร
ว่าเยี่ยงไร ค่าสลักหนึ่งสี่เก้าห้าน่ะ
เออแค่นี้ก็จบแล้ว
อ่า
โอ้
คือท่านท่านจะทำเกษตรใช่ไหมท่านต้อง
เนื้อสัตว์
ใช่แล้ว
ซื้อนี่พวกนี้เลย
ไหนล่ะ
พวกน้ำอ้อยแล้วก็
เฮ้ย
ไอ้ยเขาน่าจะยังไม่มีนะ
ข้าขอน้ำเลยตอนนี้น้ำอ้อยข้าด่วนเลยตอนนี้
ท่านเปิดกระเป๋าน่าจะมีแพ็ค
สามสิบสามพันหก
อ้อยที่เขาแจกนะ
ซื้อแบ่งประชาชนมาวะ
โอ้โห
ท่าน ท่านพาเขาไปส่งที่นก
ข้าวแน่นอ่ะข้าวแน่นอ่ะเต็มตัวข้า
ท่านให้ข้าวไปแล้วอะ
ไอ้ท่าน ไอ้ท่าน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 
ว่ายังไง
ท่านซื้ออะไรท่านใช้เงินหน้ามืดมากเลยนะท่านเซบาสเตียน
เต็มกราฟท่านเต็มเต็มกราฟ
โอ้โห
ข้าซื้อเต็มกราฟน้ำอ้อยข้าเต็มตัวท่าน
เฮ้ยท่านท่าน เฮ้ยท่าน
ไม่รู้ซื้อให้ช้างแดกหรือเปล่า